โอ้ดึงอีกแล้ว
ลูกเหยื่อ
ยัง
น้ำสยบไหมเลยครับ
ไม่ได้ทอดเลย
พอได้มันพอได้มัน
อย่างนี้ตกมาเยอะๆเลยมั้ง
โอ้ ลงท้อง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 โอ้
อุ้ยใหญ่เว้ย
วิ่งใหญ่เลยเข้ากองไหมเนี่ย
มง เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
โอ้ยกดใหญ่เลยว้าย
มงพร้าวของใหญ่
เดี๋ยวพนักไม่กล้าจับคันเขาที่เลี้ยวจับ
เอายัง
เอาต่อ ไปแล้ววิ่งแล้ว
ไปเลยไปเลย โอ้ย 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 โอ้ย
เชือกเว้ยมือลึกเกิดที่นั้น
มาดิ มาดิ
โอ้ยวิ่งยาวเลย
อินซีป่ะวะ
หลุดระวังหลุดระวัง
โสมอ่ะ GT
ผมยักษ์
จิกเร็วจิกเร็วพี่จุน
ต้องยักเลยใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าไม่ยักไม่ติด
ใช้เหยื่ออะไรครับพี่เนี่ย
ใช่ โอ้โหอีโต้อีโต้
เหยื่ออะไรอ่ะ
อีโต้ฮอตจริงๆ
อีโต้เหรอ
เหยื่อจิ๊กอีโต้
สีอะไรครับสีอะไร
สีเขียวสีเขียวครับ โอ้โห
สีเขียว
วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่
ยักษ์อ่ะมันต้องมีหลายคู่มีหลายตัว
อยู่เป็นฝูงอยู่แล้วครับ
มา
ถอนเลย
ปั๊มเข้าไป โอ้ยถ่ายไกลๆเลยครับให้เห็นคันหน่อย
เดี๋ยวดิไม่เป็นไรครับ
เห็นคันคนอัดหน่อย
เดี๋ยวนะทุกมุมครับทุกมุมครับใจเย็น
เอาวิ่งแล้ว วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้มงพร้าวมงพร้าว
ผมพาไว้นะ
GT
มีกองไหมเนี่ย
ใจแอนทราเวลลิ่ง
อยู่ด้านหลังไง อ๋ออยู่ท้ายเรือไม่เป็นไรนี่มาเอามา เอาไป
ใจแอนทราเวลลิ่งจะแวะกินข้าวซะหน่อย
ไม่ยอมหลุดให้เลย ครับ
ปลาทูมันพาไปเผยไง
โอ้โหกระเด้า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 
โอ้ย
กระเด้ากระเด้ากระเด้า โอ้โห ลากไม่หยุด ลากไม่หยุด
จูงอย่างนี้ต้องจูงเอาอย่างนี้จูงเอา ไปล้างมันบ้างวิ่งจูงเข้ามาข้างในก่อน มาใจเย็นเลยน้องนี่ใช้วิธีใหม่ครับซอฟๆจูง
เนี่ยหวยแล้วอะไรนะ จะให้เดี๋ยวมันพันไงถ้าเป็นไงก็
โอ้ยไม่บรรยะบรรยังเมื่อกี้น้าที่ถ่ายตอนสปีดมุดท้องเรือป่ะ
ไม่แน่ใจครับ
กดหัวทิ่มเลยโอ้โห
น่าจะถ่ายอยู่นะน่าจะถ่ายตอนมุดท้องเรือตอนที่อ้อมหางเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ่ายครับถ่าย
แก้วออกกลับแล้วกลับแล้ว
มาจ้ายังอีกหลายหนึบนะจ้าก่อนจะขึ้นน้ำเดี๋ยวต้อง
ดูอะไรนะจ้าดูของ
มาดูตัวหน่อยสิจ้า
คันจะน่วมไหมเนี่ยวันนี้เจอแต่ของใหญ่ครับคันเนี้ย
โอ้โห คันมันหมันจริง โอ้โหเขาแงมาเลย
อ้าวสาวไงผมเหรอ
โฉมมา
เขาแงมาเลย
โฉมอ่ะ
ที
โอ้โห เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำ
โฉมยักษ์ไม่น่าเชื่อ
โฉมงาม
ให้ดูซะบ้างให้ดูซะบ้าง
โฉมงามยักษ์
ยักษ์
อ๋อไม่ต้องเจอก็ได้ครับเดี๋ยวจับหางโชว์เลยเดี๋ยวจับหาง้เลย
ได โชว์เองเลยถ้างั้นไม่จับให้ผมไม่
นี่
โฉม
จับนะ
ครับ
หรือมงโฉมงามโอ้โห
ผมไม่จับจับเอาเองเลย
อุ้ยน้ำดูน้ำดู
โอ้
ดูดู
โห
ดูดูไซส์ ดูไซส์
โอ้โหเย็ดเค
ดูไซส์ดูไซส์ไตไม่ต้องไตไม่ต้องเดี๋ยวจัดเอง
เย็ดเค
เอาเลย ปล่อยมันใช่เลยนะ
ไม่ต้องเลย
โปรครับโปรบอย
โอ้ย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 
เดี๋ยว
เอาดีๆครับเอาดีๆ
โอ้ยติดพุงติดท้องตายแล้วปลาตายแล้วทีนั้นปลาไม่ดิ้นแล้วอ่ะ
เรียบร้อยโอ้โหไซส์สวยๆนะครับ
เรียบร้อย ขาดไปแล้ว
เรียบร้อย yes sir คิมูจิคิมูจิ
รู้สึกบ้าง
แท็กนะครับแท็กนะครับแท็กมือหน่อย
เฮ้
เอ้
ย
โอ้ย
ดูไซส์ซะก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวจิ๊กอีโต้ ขอ gripper